ครับแต่เสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีๆนะฮะข้างหน้านี้ยังไม่เสร็จนะฮะเราก็จะต้องปิดไอ้แบบเนี้ยสีเขียวนี่แหละ เขาตัดทิ้งแล้วนะฮะ เขาตัดทิ้งไปแล้วนะฮะ คือ ผมเพิ่งเอามาได้ 2-3 วันเองนะครับ ครับผมวรวุฒินะครับตอนนี้ คุณเห็นไหมครับว่าข้างหลังผมคืออะไรนะฮะ ข้างหลังผมก็คือจะเป็นบ้านไก่อย่างที่ ผม เคยรีวิวอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่เสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีๆนะฮะข้างหน้านี้ยังไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าบ้านไก่ข้างในมันจะเป็นยังไงนะฮะมาครับ นี่นะครับคือประตูที่มันล็อกได้เพราะว่า ถ้าเราเอาเข้า เราออกมาเนี่ยคือ ไก่มันจะออกข้างนอกหน่อยไงเราก็จะต้องปิดไอ้แบบเนี้ยสีเขียวนี่แหละ ผมเลือกไม่ถูกนะฮะ จะต้องปิดถ้าเราไม่ปิดไก่จะออกได้นะฮะ ไปเราเข้ามาข้างในกันเลยมา จากนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ย ผม จะเล่าให้ฟังว่า คลิปที่แล้วเนี่ย คุณได้เจอกับ ต้น ฝรั่งนะฮะตอนนี้ต้นฝรั่งเนี่ย เขาตัดทิ้งแล้วนะฮะ เขาตัดทิ้งไปแล้วนะฮะ นี่นะฮะตัดทิ้งไปแล้ว เพราะอะไรถึงจะตัดทิ้งเพราะว่า เราจะเก็บ แบบนี้ข้างบนนะครับว่าจะได้มันไม่ร้อนนะครับถ้าเราเอาไก่มาอยู่แบบนี้คือมันจะร้อนนะฮะจะร้อนสำหรับไก่ แล้วก็ เราจะมีข้างในสำหรับให้ไก่นะฮะ ให้ไก่ แล้วก็ ไก่เนี่ย คือ ผมเพิ่งเอามาได้ 2-3 วันเองนะครับแล้วก็เก็บประมาณ1 อาทิตย์เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บ1 อาทิตย์อะ มันจะไปทั่วเลยมันไม่คุ้นกับพื้นที่นะฮะ มันไม่คุ้นกับพื้นที่เราต้องล็อกไว้ก่อนนะฮะ มันต้องล็อกไว้ก่อนไม่งั้นมันออกไปนะฮะ แล้วก็ ผมรู้ไหมครับผมให้กินอะไร ผมให้กินปลวกนะฮะปลวก แล้วก็ผมให้กิน อันนี้ด้วยนะครับปลวกแบบนี้นะฮะ ไก่ผมน่ะ ไก่ผมอะ มีอยู่13 ตัวนะฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้มี12 ตัว ลูก7 ตัวนะฮะลูก 7ตัว
แล้วตัวแม่ตัวแม่
แล้วก็ตัวแม่น่าจะเป็น 4-5 ตัวนะฮะ ตัวผู้อีก2ตัวนะฮะ รวมทั้งหมด13ตัวนะฮะ แล้วก็ข้างบนนี้คือ ที่นอนของไก่นะฮะที่นอนของไก่ แล้วก็ ที่เนี่ย ผม เอาไว้ให้ลูก นะครับลูกนอนนี่ได้นะฮะเพราะว่า ถ้าอยู่ข้างบนแล้วกลัวว่าผมจะไม่รอดนะฮะกลัวว่าจะไม่รอดแล้วก็มีอยู่ไก่ตัวหนึ่งผมต้องจับแยกไว้เลยไม่อย่างนั้นอ่ะ ไก่ก็ทะเลาะกันนะฮะ นี่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็ตรงเนี้ย ผมต้องเก็บ ไก่ตรงนี้นะครับ ที่ไข่อะไรอย่างนี้นะฮะ
อืมอืมอืม
นี่นะ แล้วก็ ไอ้ฝั่งเนี้ยมันเป็นบันไดเพราะว่าถ้าเราไม่สร้างบันไดแบบเนี้ย คือถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะปีนไม่ถึงนะครับมันจะปีนไม่ถึง มันปีนไม่ถึงจริงๆแล้วก็เลยไป ที่นี่ต่อนะฮะ ที่นี่ก็คือ อาหารไก่นะฮะ อาหารไก่เราเก็บตรงนี้นะฮะ เก็บไว้นี้ ข้าวสารนะครับมันเป็นข้าวสารนะฮะแล้วก็เรามีน้ำอีก2 ขวดนะฮะเพื่อที่ว่าไม่ต้องหิวน้ำอะไรอย่างนี้นะครับไก่ตัวนี้ผมชอบสุดเลยนะตัวเนี้ย ก็จะมี แค่นี้เลยนะฮะเพราะว่า ถ้ามี EP ต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะฮะ ครับ